สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนสมองสมบอน เปิดคลิปมากะ ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนตกลิน ฝนตกลิน ฝนตก พาพี่น้องมากินข้าวเช้ามื้อนี้ ไปเนาะ ไปส่องพ่อลูกได้ยังกิน ไปเบิ่ง นำกันเลย
รู้เลยเด้อเราอะ เฮ้อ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 มาเด้อมาเด้อ
นี่ไง อาหารเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง บ่มีอิหยังมากมายต้มหอยแล้วก็ แกงปลาเค็ง
กาไข่
ต้มไข่
ตุกไข่ให้ไอ้หนู
กระเจียว
กับแจ่ว หมูจอมากินนำกันเด้อพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ ตากับพี่เด้อ
มาเด้อกินข้าวนำสองสามพ่อแม่ลูก
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง
ไปแล้วจะไปเอาใหม่อีก
เนี่ยมาเลยพี่ สบายดีสมองสมบอลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ฝนตกบ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยเนาะอากาศออกไปเอาควายเอางัวออกเลี้ยง ออกไปผูกน้ำมันเลี้ยง ผูก โอ้ยฝนตกเนาะห้ามเขาน้องเติ้ลแล้วห้ามเขาไอเทนแน่เนาะนายไอเทน โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่มาขอชีเอาก่อนนะ
ไปยังมาอย่างสี่ฝนก็ได้
เขาอยากคงปลอดภัยแล้วเนาะ
เออเราปั่นแล้วแหละ หลายขู่หลายคนก็ปลอดภัยหลายขู่หลายคนก็พอดี คือซุมซาวแคทเนี่ยห้ามอยู่บ่ร้ายฮะไปไปกองไว้ก็มีเลย แน่นอนเขาหนูบ่แล้วว่านี่ก็ห้วย
เอาไหม
นักอยู่ดอกเราก็ได้หลายเติบ ต้มหอยจำเจียวพี่น้องมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเบิดสุกูทุกคน อยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่เหนืออยู่ใต้ อืม ต้มหอยไม่ไข่ แล้วก็แกงปลาเค็ง แกงหอยสดของมัน เค็ง โอ้ปลาเค็งปลาคอน้อย อืมคักคักคัก
ไปกินยังไงจ้ะ เอาละ อืม แซ่บบ่ล่ะ
ครับ เฒ่าแม่เพิ่นกินมาแต่วัดแล้วพี่น้อง
ต้มหอยจำแจ่วแซ่บแล้ว
โดย เฒ่าแม่เพิ่นลงจังหันเมื่อเช้าเนี่ย
อาหารบ้าน
เพิ่นจังหันสองมื้อละ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย จะงมไม่ใช่หอย
ลองแม่ลอง
อืม บอกข่อยเบิ่งในคลิปเนาะ อยู่สิได้ ต้มหอยจูบ หอยเชอรี่หอยโข่งน้อย เห็นไหมลูกต้มไข่ ไปโรงเรียนอยู่บ่เนี่ย คุยร้อยเป็นยังก็
เออลูก
พาลล่ม
มันจะเรียกไหม
แล้ว
แค่กระตัวหอยโขงเลย
เล่นหน่อยๆนะ เอาไม่ลูกใครนะ ผู้คนเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย
นี่มาส่งรถ
น้อยเลยบ่ได้ไปโรงเรียน อืมหน่วยบางใหญ่หัวมันหัวได้มันไว้จูบ มันก็จ่อยเนาะ ไปได้ละเอารถไฟไปขี่เนาะ รถไฟได้หาอะไร
โมแม่
<laughs> ก็เจ้ารักเอาไปขี่ของข่อย
โมแม่
ต้มไข่ เจ้าออกไปเลี้ยงงัวข้าวเดียวไปปลูกงัวปลูกควายข้าวเดียว มาเขาเจ้าเอาไปขี่ก่อนเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้ามีเงินเหรอวะ
นี่แล้ว ต้มบักหอยนะ อืม นี่นะ จุ่มลุงว่าวอยู่ว่าพายุเขาวัน ทำใครเขา ไปแล้วเมียจนเมีย มันไปมัดเขาคอยซอยก่อนแล้วเพิ่นว่ามันเนี่ยพ้นสิมา เลยพากันลงมัดพี่น้องในบ้านเนี่ย นี่ก็ช่วยกันทีมงานเฮา มาแล้วฝนก็ยังห้ามอยู่เนี่ย เอาขึ้นไป แต่
มา
ลูกอุ้ยเลยลูกอุ้ยเลย
ทำไม
ลูกอุ้ย
ทำไม ทำไม
เพื่อนมันพูด
เนี่ยมาบ่ ต้องคอยเอาสองแล้ว
เอาตัวผู้กินกับลาบซีนเนาะผักผักเขาทาได้เนาะ เขากันไปแล้ว
มันชื่อมาก็ได้
เอาไปกัน คู่มาขอกระช้อนเจ้าอยู่เฮือน เฮือนอยู่เฮือน
อ่ะอิ่มแล้วนี่
หืมได้ละ กินไหมไข่นะ
มัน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 
มันยังกระเจ้าและหมักนะพี่
มันแม็กกี้ป่ะ <laughs> พอจะช้อนแม็กกี้ร้ายมันคอเข้ม
อืม
<laughs> ว่านไอ้เติร์ดไร เป็นดีอยู่ดงดงขอยหยอกคนแม่เพลว่าขอยไปนี่ก็ข้าวนึง จับรถคนไว้คำคำจับรถน่ะปีน เป็นโดดเนี่ย โดดดงดงเห็นแม่ไปลงหายบัว รถ จะไปแล้วแม่
อย่าละ เบิ่งกันด้วยจังนาที
โอ้ยว่ะ
ยะ
เท่าไรอ่ะ
เป็ด
เออ
เห็นนะ
อับเบ อับแปด
ห้อยกินยา
แกงปลา คงบ่ ไม่คงน่ะเป็นอยู่แล้ว
อับเก้า
เอาสิบสามเลย เอาสิบสามพอ
อับเก้า
กินมันไม่น้ำเหรอลูก
นี่น้ำมันจิ้มซีฟู้ดเนาะ
น้ำจะกินนะกินไหม มันตัวน้อยนะมันจ้อยบ่หึ
จะ จะออกมือนะ
เอาแปดเอาเก้า
ฟังเบิ่งให้เขาเจ้าหื้อเขาก่อน
เดี๋ยวแล้วมาเถอะ
เดี๋ยวตัดแล้ว
อืม
ให้เขาเจ้าหื้อแล้ว ไล่ออกมือนี่แล้ว
ฝนตกเลยนะบ่ได้หื้อง่ายหรอก
อัพเก้าเลยเด้อ
โดย
อืม
อัพสิบ อัพก็ได้สี่ สิบห้าสิบเอ็ดอัพสิบสองอัพสิบสาม ว่าบานี้สิบสามอ่ะ
แม่
ไม่อย่างนั้นแหละ
ว่าดีโลกยาวเอ๊ะ
สิบเก้า
ยังน้อยมันเสียวเอ๊ะ
สามสามสิบ
ลงแปลงคอกเฟืองน้ำค้อยมือเนี่ย
หมอได้ จะจิตไปเลยไหน
ถามันแดดอีกประมาณ อาทิตย์หนึงไม่ต้องเอ้ยเข่าเฮาเนี่ย คือสิพ่อเด็กคือสิพ่อเกี่ยว
เฮ้ยว่าเกี่ยว
ดู ลูกสาว
เลย
สาวเขาก็จะลงไปเกี่ยวเขาก็ซอยพอได้
เกี่ยวบ่เป็นได้
โอ้แต่ยังน้อยขอเกี่ยวเขาก็ได้ขอจะได้ไปโรงเรียน
มันจะบ่ได้เพาะ
อืม หญ้าแล้วให้ลงไปเกี่ยวเขา ผู้ละ สามสิบพอน
เจ้าบ่อยากมาโรงเรียนบ่ทันเลยค่ะ
ลงแต่เด้อ ทำบ่ได้
เจ้าบ่อยากบ่ค่ะ
ทำบ่ได้สามสิบพอนแม่นบ่ได้ไปแล้ว เมาแล้ว เดี๋ยวกด กดว่างกดเขาเล็กให้ละ ไปเกี่ยวแล้วกับอ้าย ได้แล้วเนอกกับพากันเปิดขึ้นมาหากินข้าวไปโรงเรียน
ผมหมดเลยเนาะบ่ได้อัน บ่ได้อันถึงมือเขาเนี่ยก็จะเข้าเกี่ยวหรือบ่
แม่น
เจ้าย่างไปหรือขี่รถ
ย่างไป โรงเรียน อยู่ในป่า เราเคยเห็นปะ โรงเรียนโนนสูง อยู่ป่า ภาคหน้าไอ้สมไอ้ปุกไป บ่แม่นได้หมองเจ้าเขา ภาคไปอีก
บ่ตะกี้ฉันจะเขาอยู่แค่จะเจ้าบ่หนึ่งบ่สองน่ะ
เออปหนึ่งเขาเขาอยู่วัด
เขาอยู่วัดนี่แหละ
โรงเรียนบ่มีเด้พระเจ้าในครูมาสอนอยู่วัดเขาอยู่วัด
มีคู่มาให้หนึ่ง
ปสองพอดีโรงเรียนแล้วง่ายออกไปเขาอยู่อยู่หมองเจ้าเขานะ
ย่างแล้ว
อืม ปสาม
ไปแล้ว
ปสามเขาอีกแล้ว
ปสามก็อยู่หันเนาะฮอดปห้า
ถึงมา
โดยขึ้นมอจำเขาอยู่ป่าบัดนี้
อืม
โรงเรียนก็อยู่กลางป่า
สิบสองเลยนะ
บ่ย่านเนาะ สิบสองเท่าไหร่
มันกลับพอไปพอมาเขาเคยไป
สิบสองสี่สิบสาม สี่สิบสี่
หมู่ไปแล้วเด้
มีหอดสิบสามเลย
เขาก็ไป
สิบสาม
ยังแบบ
ยังละช่วงเนี้ย เฮ้บัดนี้ขี่รถจักร ของมอสามพี่
มสามยังได้ขี่รถจักร
โดย ขี่รถจักรไป
มีทางไปสิโดด
พี่แล้วอ้อมบ้านพี่แล้ว
นะครับ
มีทางเขา ทางเขาจะมองรถเขาจะแหลกสายเนี่ย
โค้งไปโหยทางเขามา
แม่น สำหรับคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องพวกไปสุขุทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะมื้อนี้กับมุ้ยยังไลน์กินข้าวเช้าแล้วครอบครัว พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ